สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมช่างอาสา Bom Racing นะครับ ก็มาให้ดูสภาพก่อนผ่าสภาพตอนมานะครับ ตัวนี้เป็นปลายของ MSX นะครับผม 125 ตัวเก่านะฮะ อันนี้เป็นปลายเดิมนะครับ ส่งมาผ่าดังนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ ปลายศูนย์แท้นะครับ สภาพเดิมๆปลายศูนย์แท้นะครับ ยังไม่ได้ผ่าเลย ยังไม่ได้ทำอะไรกับตัวปลายเลยนะครับ ส่งมา ก็เดี๋ยว สีก็ ยังใหม่อยู่นะ ยังใหม่อยู่ก็ท่อยังไม่ค่อยมีรอยขีดข่วนเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมผ่าดูด้านในแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ โอเคครับ โอเคครับผมมาดูไส้ด้านในนะครับ อันนี้เป็นของ MSX นะครับ ก็ จะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัวนี้คือส่วนของปลายนะครับ นะ จะมีห้องอยู่อีก2นะครับผม เดี๋ยวผมต้องผ่าออกนะครับ แล้วก็เจาะรูตรงนี้นะฮะ เพราะว่า จะต้องขยายนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ อากาศโล่งๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ ก็ส่วนของตัวกลาง ปลายนะครับ จะมีห้องอยู่นะครับ ห้องประมาณนี้นะครับ ด้านใน เดี๋ยวออกหมดเลยครับผม นะ แม่เก็บเอาไว้นะครับ โอเค เดี๋ยว พา เอาออกหมดแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบแล้วกันนะครับ โอเค มาดู ไส้ด้านในของปลาย MSX กันนะครับ ก็นี่คือไส้ทั้งหมดนะครับ นะ ไส้ที่ผมพามา แล้วก็ตรงนี้เอาออกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเจาะรูตรงกลางนะครับ อันนี้ก็ เดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้ตอกออกนะครับ เดี๋ยวต้องตอกออก มันสามารถตอกออกได้นะครับ มันไม่ได้เชื่อมติดกับอะไรนะ เห็นไหม เดี๋ยวตอกออกที่หลัง ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ ผ่านะครับ ต้องผ่าออกอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมถ่ายตอนที่ใส่ตะแกรงยัดแก้วเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมมาดูตอนยัดใยแก้วนะครับ ก็เหมือนเดิม นะครับ แน่นๆ เต็มๆ ตันๆ นะครับ ตามนี้นะครับ นะ แน่นๆนะครับผม ด้านล่างยัดไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะครับ ตอนส่งงานทีเดียวเลย โอเคครับ โอเคครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับปลายผ่าดัง ของ MSX นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่งมาผ่านะครับ ส่งปลายเดิมมาผ่านะฮะ สียังไม่แห้งนะครับผม นะ แต่ก็รอสีแห้งไม่ไหวนะครับผม เพราะว่าถ้ารอปุ๊บ ไม่ได้ถ่ายแน่นะครับ ก็ยังมีเล็กๆน้อยๆนะครับผม เดี๋ยว ต้องเอาไว้ทิ้งไว้ข้ามคืนนะครับ ให้มันแห้งดีๆ นะครับ โอเค สีก็อย่างที่เห็นนะครับ ผมเก็บให้ นะฮะ ตัวนี้ขอไม่จับแล้วกันนะฮะ แล้วก็ จุกออก นะครับ ขยายให้นะครับผม อันนี้ปิดรูเดิมมันนะครับผม นี่ปิดรูเดิมมันให้นะฮะ ก็ตรงนี้เป็น จุกใหม่นะครับ ไม่โฟกัส โอเคกันละ นี่ นะ โอเค ก็รอยเชื่อม เจียให้นะครับ นะเห็นอยู่น่าจะเห็นนะครับ สียังไม่แห้งนะครับผม สีมันยังไม่แห้ง อันนี้จริงก็อยากให้ดูด้านล่างด้วยนะครับเนี่ย ไล่ไปเนี่ย ครับ แล้วก็ตรงนี้ ไล่ไปนะครับ สีมันยังไม่แห้งนะครับเนี่ย ไม่โฟกัสด้วย ไล่ไปนะครับ ประมาณนี้แหละนะ ก็ คืออันที่จริงเนี่ยอยากจับท่อหมุนให้ดูรอบๆนะครับว่า ลบรอยเชื่อมแล้วมัน เป็นยังไงนะครับผม ก็พยายาม คือมันรอสีแห้งไม่ได้ครับผมถ้ารอปุ๊บก็บอกแล้วครับ มันไม่ได้ถ่ายแน่นอนนะฮะ เพราะว่าสีมันแห้งช้านะครับ นะก็ต้องทิ้งเอาไว้ข้ามคืน นะครับ เดี๋ยว ถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ต้อง เอาไป แขวนเอาไว้ข้ามคืนนะครับ พรุ่งนี้ค่อยส่ง นะ เดี๋ยว ก็ถ้า คนไหนสนใจอยากให้ผมผ่าให้ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับผมเพจ TSAR Bom Racing นะ ก็เดี๋ยวผมให้ชื่อเพจไว้ในคลิปนี้แล้วก็ให้ลิงก์เพจไว้ใต้คลิปเหมือนเดิม ก็ติดต่อมานะครับผมอยากจะให้ทำอะไรให้ อยากจะให้เดินคอให้ อยากให้ผ่าให้นะครับ ได้นะฮะ ก็ อันนี้ผ่าดังนะครับผ่าดัง เดี๋ยวผมตอบลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวเผื่อลูกค้าดูคลิปนี้ ทำไมถึงไม่ทำ รูออก ให้ เป็นนิ้วครึ่ง ไปเลย คืองี้ครับมันอยู่ที่สูตรนะถ้าทำไป ทำใหญ่กว่านี้มัน ผมไม่เคย เอาง่ายๆผมไม่เคย ผมกลัวว่ามันจะไม่โอเค เสียงมันอาจจะ ไม่ตามที่สูตรผมมีนะ คือก็เลยต้องทำแบบนี้ ก็เลยต้อง อันนี้เป็น ไส้เนี่ย มันโอเคละ เพราะว่าผม ทำให้ ตามสูตรผมนะ เพราะว่าผ่าดังนะครับ ไม่ใช่ผ่าหมกนะ ลูกค้าก็สั่งเองนะครับ เป็นผ่าดัง นะ แล้วก็จุกตรงนี้ผมก็ไม่ใช่จุก รูออกตรงนี้ ผมให้เป็น 1.5 นิ้วก็คือนิ้วครึ่งอะนะฮะ ตรงนี้ นะ ก็ตามที่บอก ตามที่คุยกันในแชทแล้วล่ะนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปไม่ใช่ถ่ายรูปขออภัยด้วย พูดผิด เดี๋ยวผมถ่ายรูปต่อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวใครอยากดูรูปนะ ก็เข้าไปดูในเพจแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลงไว้ในเพจนะครับ โอเคครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆ เดี๋ยวผมลงใน YouTube ตลอดนะฮะ โอเคครับผม